สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลครับกับ Priceza Money กันอีกครั้งหนึ่งนะครับอุบัติเหตุอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ทุกๆคนเนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะครับก็คือการขับรถชนคนใช่ไหมครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับเขาอาจจะบาดเจ็บเขาอาจจะพิการเขาอาจจะเสียชีวิตก็ได้เนาะเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะแต่วันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังกันนะครับถ้าเกิดว่าทุกๆคนนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับถ้าเกิดว่าเราขับรถชนคนแล้วนะครับเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับเหตุการณ์มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็ประกันรถยนต์เนี่ยมีส่วนช่วยเราส่วนไหนได้บ้างนะครับ ครับผมโดยเมื่อเราขับรถชนคนนะครับไม่ว่าจะบาดเจ็บพิการหรือเสียชีวิตเนาะถ้าเราทำประกันรถยนต์ไว้นะครับทั้งพรบเนาะทั้งภาคสมัครใจชั้น 1 2 3 เราก็จะสามารถที่จะเบิกค่ารักษาพยาบาลนะครับแล้วก็ค่าชดเชยต่างๆเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะครับจากทั้งพรบด้วยจากทั้งประกันภาคสมัครใจด้วยนะโดยการเบิกเนี่ยนะครับก็จะเบิกได้ตามลำดับเราจะต้องเบิกจากพรบก่อนโดยถ้าเกิดว่าคนเจ็บเนี่ยเจ็บไม่มากเนาะค่ารักษาพยาบาลมันไม่ได้เยอะจริงๆเราเบิกจากฝั่งพรบอย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะจบแล้วนะครับพอแล้วแต่ถ้าค่ารักษาพยาบาลหรือว่าค่าชดเชยเนี่ยมันมากเกินกว่ายอดเงินสูงสุดนะครับที่ของพรบเขากำหนดไว้เนี่ยนะส่วนเกินตรงนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับเราก็มาเบิกต่อที่ประกันภาคสมัครใจหรือว่าประกันชั้น 1 2 3 ของเราได้อีกนะครับเพราะว่าของพรบเนี่ยเขาอาจจะอยู่ที่ประมาณหลักแสนเนาะแต่ว่าของประกันภาคสมัครใจเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณเป็นหลักล้านเลยไม่ต้องห่วงเนาะเบิกพรบไม่พอก็มาเบิกภาคสมัครใจต่อนะครับอ๋อแล้วก็ภาคสมัครใจเนี่ยไม่ว่าจะทำประกันชั้นไหนเนี่ยนะครับอย่างที่เคยบอกไปชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 2บวก3บวกสามารถเบิกได้หมดเลยนะค่ารักษาพยาบาลบุคคลภายนอกเนี่ยได้หมดเลยนะครับเพราะว่าความคุ้มครองบุคคลภายนอกนะครับทั้งค่าชดเชยทั้งค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมีอยู่ในประกันทุกชั้นแม้แต่ชั้น 3 ก็ยังมีนะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับมันก็คือการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลหรือว่าค่าชดเชยที่มันเกิดขึ้นตามจริงนั่นเองนะครับก็เราก็จะเบิกได้ปกติเนาะแต่นะครับมันก็จะมีค่าที่นอกเหนือจากค่ารักษาพยาบาลค่าชดเชยอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นตามจริงน่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาเรียกกันว่าค่าทำขวัญนั่นเองนะซึ่งค่าทำขวัญตัวนี้นะครับก็เหมือนเป็นจำนวนเงินที่เรียกว่าเราชดเชยให้เขานะครับเราทำให้เขาเสียโอกาสในการทำงานเนาะชดเชยรายได้อะไรต่างๆอะไรพวกนี้ก็จริงๆอยู่รวมอยู่ในค่าทำขวัญได้นะครับทางฝั่งผู้บาดเจ็บอาจจะเป็นผู้เสียชีวิตอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะสามารถเรียกนะครับค่าทำขวัญตัวนี้จากเราได้นะครับนอกเหนือจากพวกค่ารักษาพยาบาลต่างๆนะซึ่งก็ต้องบอกว่าค่าทำขวัญตรงนี้เนี่ยจริงๆเราสามารถเบิกจากประกันรถยนต์ได้ด้วยนะครับเบิกจากประกันรถยนต์นะไม่ใช่จากพรบนะครับพรบไม่ได้มีค่าทำขวัญระบุไว้นะครับแต่ว่าประกันรถยนต์เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะให้เขาช่วยดูได้นะครับว่าเฮ้ยค่าทำขวัญเนี่ยทางประกันรถยนต์สามารถช่วยจ่ายได้เท่าไหร่แต่ก็ส่วนของค่าทำขวัญตรงนี้นะครับ ก็จะต้องมีการเจรจาเกิดขึ้นนะครับทางบริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะส่งคนมานะครับพูดคุยกับทางเราก่อนเนาะแล้วก็ไปคุยกับผู้บาดเจ็บนะครับว่าผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตหรือว่าญาติของเขาเนี่ยว่าเขาต้องการที่จะเรียกค่าทำขวัญที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างเนาะซึ่งทางบริษัทประกันเนี่ยเขาก็มีวงเงินกันไว้ตรงนี้อยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าเขาก็จะยอมจ่ายนะครับในจำนวนเงินที่มันสมเหตุสมผลนะครับมีเหตุผลนั่นเองนะไม่มากเกินไปนะครับแล้วก็ไม่น้อยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าบริษัทประกันที่เราเลือกนะครับก็มีส่วนแน่นอนเลยในเรื่องของการจ่ายค่าทำขวัญอะไรเงี้ยตัวอย่างเช่นนะครับถ้าบริษัทประกันแบบดีๆนะครับอาจจะเป็นบริษัทใหญ่โตนะครับไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอะไรเงี้ยนะผู้บาดเจ็บเรียกค่าทำขวัญมา 100,000 บาทบริษัทประกันก็อาจจะจ่ายให้เรา 100% เลย 100,000 บาทจ่ายให้หมดเลยเรื่องจบนะครับไม่ต้องมีเรื่องยืดยาวอะไรนะครับแต่บางทีนะครับถ้าเกิดว่าเราไปเจอบริษัทที่เขาอาจจะเป็นบริษัทที่เรียกว่าเป็นบริษัทที่การเงินไม่ค่อยดีแล้วกันนะครับตรงนี้เขาก็อาจจะประหยัดเงินเขาก็อาจจะจ่ายให้เราแค่ 50,000 เราก็บอกว่าเอ้ยอีก 50,000 คุณต้องช่วยรับผิดชอบสิอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้เนาะซึ่งก็อย่างที่บอกนะครับการเลือกทำบริษัทประกันมีส่วนในเรื่องของการเคลมนี่แหละนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับโดยปกติเนาะถ้าผู้บาดเจ็บหรือว่าครอบครัวทั้งผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตไม่ได้ติดอะไรมากเกินไปนะครับจริงๆก็จะจบในขั้นตอนนี้แหละนะครับบริษัทประกันก็จ่ายค่าทำขวัญให้จบนะครับแยกย้ายกันไปแต่นะครับถ้าเกิดว่าตกลงค่าทำขวัญกันไม่ได้อย่างเช่นแบบเรียกมาสูงมากๆเลยนะครับบริษัทประกันคิดว่าเยอะเกินไปนะครับทางผู้บาดเจ็บหรือว่าทางญาติของผู้เสียชีวิตก็อาจจะยังไม่พอใจนะครับต้องการจำนวนเงินมากกว่าที่บริษัทประกันเสนอให้ตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นคิวของเราแล้วนะครับที่เราอาจจะต้องพิจารณาแล้วนะครับว่าเราจะควักกระเป๋าของตัวเองจ่ายส่วนที่เหลือให้เขาไหมแต่ก็ต้องบอกนะว่าเราเลือกได้นะครับว่าเราจะยอมจ่ายหรือว่าไม่ยอมจ่ายแต่คือถ้าส่วนใหญ่มันไม่ใช่เป็นจำนวนเงินที่มันแบบมากเกินไปอะส่วนใหญ่เขาก็จะยอมจ่ายกันนั่นแหละเพื่อไม่ให้เรื่องมันยาวเนาะเพราะถ้าเกิดว่าฝั่งเราแบบไม่ยอมจ่ายอะไรเงี้ยแล้วฝั่งนู้นเขาไปฟ้องศาลมันก็จะเป็นคดีอาญาได้เลยนะครับก็อาจจะทำให้เราเสียทั้งเวลาในการขึ้นศาลเสียเงินในการจ้างทนายอีกเรื่องก็ยาวยืดไปอีกนะครับส่วนนี้ก็ต้องชั่งน้ำหนักดูครับว่าเงินที่เขาเรียกร้องมาเนี่ยมันคุ้มไหมนะครับกับการที่เราจะต้องไปขึ้นศาลเนาะซึ่งถ้าหากมันเป็นจำนวนเงินที่แบบมันมากเกินไปบางทีการขึ้นศาลอาจจะคุ้มกว่าก็ได้ก็ประมาณนี้สำหรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในกรณีที่เราขับรถชนคนบาดเจ็บเสียชีวิตพิการนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับการที่ไม่ชนก็น่าจะดีที่สุดก็ขอให้ทุกคนนะครับปลอดภัยจากการใช้รถใช้ถนนเนาะจากอุบัติเหตุที่มันไม่ดีนะครับผมหวังว่าวันนี้นะครับทุกคนก็น่าจะได้ประโยชน์กันไปนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมขอบคุณมากครับสำหรับใครครับที่ชอบเนื้อหาความรู้เกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์ของเรานะครับก็อยากจะรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ถ้าให้ดีก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้แบบแจ้งเตือนเวลามีคลิปที่เราลงใหม่ๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้เราสามารถที่จะเข้าโปรแกรมนะครับ partner กับ YouTube ได้ไวๆนะครับจะได้มีสปอนเซอร์เข้าช่องเราผมจะได้เอาเงินไปซื้อกล้องดีๆนะครับเพื่อที่จะเอามาถ่ายภาพชัดๆให้ทุกคนได้ชมกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของเรานะครับที่มีประโยชน์มากๆเลยนะครับเกี่ยวกับความรู้ของเรื่องของประกันภัยรถยนต์นะครับทั้งการใช้ประกันรถยนต์นะครับแล้วก็การซื้อประกันรถยนต์ด้วยนะครับก็สามารถเข้าไปดูคลิปได้ตรงนี้เลยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับ